อ้าว บัดนี้ก็ ทางนี้พร้อมแล้ว อ่าฝ่ายดองทางนั้นก็ สิเริ่มต้นใดๆก่อนก็ ให้ว่ามาเฮ็ดมาตามประเพณีวาง ค่าสินสอดหรือ อันนั้นพวกข้าก็ยังบ่รู้จักนำได้ <laughs> หากมาเนาะ สิวางค่าสินสอดค่าน้ำนมอีหยังก็แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะ อืม อืม อ่า ค่าสินสอดก็วางวางซะก่อนได้ วางซะก่อนได้จะละให้เฮ็ดเบิ่งลูกสาว เออ เพิ่นเว้าแล้วบ่ เออเว้ากันไว้ราคาน้ำนมแน่เพิ่นว่าตามประเพณีผู้ไทยเฮา อ่า เอออยู่ในนี้หมดเพิ่นว่าซั่น ค่าน้ำนมน่ะเอามาต่างหากเอาขันห้า เอาใส่เอาใส่ขันห้าเด้อค่าน้ำนมเด้อขันห้าอยู่ทางพุ่นล่ะ เออเอาขันห้ามา เออ ขันห้ามา เออ เออยังเอาค่าน้ำนมก่อนเป็น เป็นขั้นตอนไป อ่าค่าสินสอดทองมั่นได้ได้ เฮ็ดให้มันเป็นพิธีให้มันเรียบร้อย เออ อืม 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 อ่า ถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ยเฮาก็ถ่าย เฮาก็ถ่ายไว้ อืม
ใส่มาเปิดดู มันคือกันหรอ โอ้ เอาไปใส่กันเลย
บ้านนี้ อันบังอันที่ ดินมันบ่สมบูรณ์ที่แม่มันยุบแล้ว จังว่าแม่มันบ่สมบูรณ์แหละแต่กี้ก็สมบูรณ์ มันเป็นเบาหวานแบบมันเปีย <laughs> เรื่องเฮ็ดเวียกบ่เซาบอกว่าเซาแน่บัดนี้เด้อให้หลานชั่วปีปานนี่ มันหลายเกินหลายกูก็แต่งมาเถอะเอ้ย ไปบ่รอดกูก็มีแต่เอาอย่างเดียว อืม
อ่าขณะ
ได้แบ่ง
ที่วางสินสอดทองมั่นนะคะ
นี้เพิ่นกำลังทางดงทางนั้น
งานพิธี
กำลังตกแต่ง
แต่งงานหลานสาวนะคะ
เอ่อค่าสินสอด เอ่อนับค่าสินสอด
ค่ะก็จะมีทองนะคะ
เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูป
แล้วก็มี
อ่าช่างภาพก็ถ่าย
แหวนนะคะ
ไปเรื่อยๆอืมถ่ายไปเรื่อยๆอืมกำลัง สิเรียบร้อยแล้ว อ่าเฒ่าแก่พี่น้อง กำลังมานั่งรอนั่งชม นั่งเบิ่ง ประเพณี
เอาไว้เทิงบ่ บ่เอาไว้ใจ
เอาลงมาเลยอินเอาลงไว้เลย
เอาลงมา
คันเอา
ไปในหันย้ายบัด
คันเห็ดแบบประเพณีผู้ไทยน่ะสิเจ้ายากนะ
ดูอย่ามัน
อืม อันนี้อนุโลมให้ ลดประเพณีให้ เอาตามใจ พี่น้องทางนั้น สมัยประเพณีผู้ไทยนั้น หอยเฮาบ่ได้จับหยังนำพุ่นละ อ่ายกเข้าไปยกเข้าไป อ่าเพิ่นตกแต่งอันนั้นซื่อๆดอกตกแต่งถ่ายรูปอาศัยไว้สวยงาม ช่างภาพยืนแล้วก็ได้เด้อ บ่ได้ยากดอก เอาให้มันคักๆใจโลด <laughs> เอาให้มัน อนุญาต เอาให้มันคักๆเอาให้มันสวยงาม เพื่อความเรียบร้อย เป็นระเบียบ อ่ามอบเลยนะมอบ อ่าวันนี้เฒ่าแก่ ทางเฮา เออใส่แล้ว มอบเลยมอบเลย มอบให้พ่อ อ่ามอบให้พ่อแล้วแล้วก็ยื่นให้แม่พ่อก็ยื่นให้แม่เด้อ เดี๋ยวเด้ออ่าสาธุ อ่า มอบมอบทีละอันได้บัดนี้เด้อ อ่า เออเอาขยับเข้าไปให้เห็นให้เห็นให้มันชัดๆเอออ่า เออเออเอาเอาบัดเอา เอาจับ เรียบงกล้องนำ อ่า โอเคเอาต่อไปเรื่อยๆจับจับทางนั้นเอามาจับ จับจับต้องกัน อ่า จับต้องกันเด้ออ่าอ่าเรียบร้อย อ่าตัวนี้พร้อม อ่าครับ อ่าเรียบร้อยไว้ อ่าบานนี้เท่าแก่เฮาเห็นน้ำกันตกแต่งสถานที่เลยบานนี้ พักผ่อนพักเก้าพักผ่อนเอามา เอามา
ข้างบนนะคะ
เออได้ได้ได้เอาไปเอาลูกไผ่เนาะไปจูงเอาลูกไผ่ ฟังเด้อ ถ้าจูงพิษนั้นปรับสองพันได้ ถ้าถ้าจูงถึงบ่เป็นหยัง เออไผ่กะยา ทางนั้นพี่น้องทางนั้น
เดี๋ยวบนนาตะหู
คือสองพันไว้พี่พี่พี่นั่งทางนี้ได้ป่ะ นั่งมานั่งทางนี้นั่งทางนี้ อ้าว นั่งทางนี้เรียบร้อยแล้วก็ อ่าสองร้อยอันนั้นมาทางนี้ลูกมาทางนี้เออทางนี้ อ่ะบ้านนี้นะ สร้างผ้าเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิเว้ากัน เออเออ นั่งตามลำดับนั่งตามลำดับกันหาสลีน้อย อ่า เออให้มานั่งพับเพียบได้เอาหมอนน้อยออก เออเอาหมอนน้อยออกจากคนน้อยเออ เอา อ่าไป อ่าช่างภาพเพิ่นเว้าโลดเฮ็ดได้ได้เฮ็ด แนวมันสิสวยงาม อ่าช่วงนี้เพิ่นกำลังสิสวม แหวน อ่าให้เจ้าสาวเจ้าบ่าว อ่าสวมแหวน ให้ อันยังมาทางนี้คนน้อยยังมาทางนี้ยังมาทางนี้ เออขยับมาขยับมาทางนี้ลูกเออ เออให้เพิ่นพับเพียบได้นะ เออ ได้ได้ อ่ะได้ได้ได้อยู่อ่ะ ได้นิดหน่อย
มันมันแหน่ครับชุดชุดมันหน่อย
มันหน่อยมันแหน่
คนหน่อยอยู่เลยว่าชุดมันหน่อยกว่า เอาจับ
<laughs> ชุดน้อยชุดน้อยอ่ะ
อ่าชิดกันนิดนึงชิดกันยื่นยื่นออกมาข้างนอกยื่นออกมาอ่ายกขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
โทษเด้อค่ะยาย
ถ่ายถ่าย
อ่ามองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม
มีเก็บภาพ
ครับ เอาชนกันชนกันเลยเอาแบบแหวนชนชน
เอาส้นกันแหวน
เออจับหันหันมาทางนี้จังหน่อย
อืม
หันหน้ามองกันนิดนึงครับหันหน้ามองกันหน่อยเอาหันหน้ามองกันยิ้มหน่อยครับ
อ่ะยิ้มหันหน้าไปใกล้กัน
ช้าช้าช้าเดินสอบไปเรื่อยๆช้า สอบไปเลยครับหันหน้ามองกันนิดนึงครับอ่าอย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้าเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอียงนิ้วออกมาด้วย เดี๋ยวที่จะไว้
จับไว้เพิ่นทายว่าท่านใดได้
อ่าจับเหมือนสวมจับเหมือนสวมนั่นแหละเออ
จับทำท่านะ
จับทำท่าสวมแหวน
อ่า
เจ้าสาวก็มองที่เจ้าบ่าวหน่อยนึง
ทำท่าใส่ ทำท่าถ่ายรูปแล้ว เอามันเยอะด้วย
สวมให้เจ้าบ่าวบัด สวมแหวนให้เจ้าบ่าวอ่ะ
เอาแม่แม่ แม่ หันหน้ามองกันนิดนึงครับ อ่าหน้ามองกันแล้วก็ยิ้มนิดนึงครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยิ้มครับ หันหน้ามองกล้องครับทีนี้หันหน้ามองกล้องครับ เอียงนิ้วหานิดนึงครับ สวมเลยครับ ทีนี้ขยับเข้ามา
ถ่ายรูปเอาเนี่ยตอนกล้องซอย
อ่าสวมไปเลย
บ่เอาอันนั้น เออหันเอาโตหมากมันขึ้นมาเทิง
เอานิ้วออกมาเอียงเอียงตอนใส่เอียงออกมาเอียง อ้อมไปคอก่อนเด้อแล้วมาใส่ข้างหน้าเด้อ
อ้อมไปแล้วมาบีบขอข้างหน้า
อ้อมไปคอข้างหลังก่อนอ่าอ้อมไปก่อน เอาต้นคอเลยก็ได้ครับมันติดผมเออเอามาใส่ข้างหน้าดึงดึงมาดีๆเจ้าสาวพนมมือขึ้นจ้าที่สวย
ดึงลงมา
อ่ามองหน้าเจ้าบ่าวหน่อยจักหน่อย อ่า
เอาอันนั้นลงมานี่
อ่า